กราบสวัสดีทุกๆคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เฮียฮวด Channel นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเปิดการ์ดจากการแลกเชลนะครับ แล้วก็พร้อมกับ ไอเทมแพ็ค200 บาทนะครับ ก็แลกเชลก็จะได้พวกเนี้ยครับ พวกที่บวก2ถึงบวก5อะไรพวกนี้มา3เนี่ยครับ มี3ใบ มีปี EC ปี 10U แล้วปี 06U นะครับ 10W ไม่ใช่10 ไม่ใช่ 10U โอเคครับ เริ่มกันเลยดีกว่าครับเริ่มที่นักเตะไทยก่อนแล้วกันครับ3ใบ ลุย ชับปุย ชูนวลศรี อดิศักดิ์ไกรสอน ราคา ทำไมตกอย่างนี้ ต่อกันที่ ไป 4 ทีครับ แพงสุดก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโด มา อึ๊บ โจโจคิเอลินี่ว่ะ6 ล้านเท่านั้น ต่อที่ปี 10W มาเลยครับ ฮึบ ตอเรส 209 หายแล้วครับ อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวนะ น่าจะเป็นของดองนะครับ แล้วก็เอาเป็น 06U ก่อนแล้วกัน โรเบโต คาร์ลอส นี่ไม่เคยเปิดได้เลยครับ 158 ล้านเลยเหรอเนี่ย แพงว่ะ มา คาร์ลอส ค้าง สตีวีจี พี่เจิดว่ะ ก็ถือว่าต้นๆอยู่นะเนี่ย โอเคอยู่ครับ มา กาเลตเบล กาเลตเบล 137 ล้าน ขอเถอะ เบล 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 มา โอ้โห DKR 14 ล้านเองว่ะ ไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่เลย แล้วก็เหลือ3ใบสุดท้ายแล้วครับ เริ่มที่ปี 10W ก่อน ขอบวก6หน่อยดิ ไม่เคยเปิดได้บวก6เลยฮะ บวก5ก็ได้ มา โอ้โรนัลโดบวก4 26 ล้านครับ 06U คาร์ลอส ขอหน่อย มา เต็ม เมสซี่บวก3เท่านั้นเอง เต็มหมดเนี่ยหรือว่าอะไรวะเนี่ยไม่เกี่ยวเนี่ย27 ล้านโอ้ถูกว่ะ ใบสุดท้ายแล้วครับ โอเคใบสุดท้ายกาเรตเบลโอ้นี่มันบวก2ถูกบวก5เองนะเนี่ย มา โอ้ฮาเมสบวก4 79 ล้านใช้ได้อยู่ครับ โอเคครับเปิดการ์ดหมดเรียบร้อยแล้วเราไปเข้าสู่ช่วงต่อไปครับช่วง หวดแหลก เริ่มตัวแรกนะครับด้วยนักเตะไทยเลยครับธีรพัฒน์โนชชัยยาบวก6ตอนนี้บวก6นี้ขอให้บอกเลยครับตีติดง่ายมากครับอย่างกับปอกกล้วยเข้าปากนะ มาใช้แต้มด้วยนะครับ บวก6ตัวแรก ขอติดตัวแรกหน่อยเถอะ ไม่ติดตัวแรกมานานแล้ว มา สวยๆไป1ที6ทีครึ่งนะครับเขาบอกมา2ที3ที4ที5ที6ทีอีกครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเป๊ะๆมา โนชชัยยา โอ้ แต่อีกแล้วตัวแรก โอ้โห เฮ้ยพออยู่อ่ะ ขอหน่อยขอหน่อย ขอบวก5คืนให้เขาหน่อย ยังดีนะ โอ้โหได้แค่บวก2ไม่น่าใช้เลยว่ะ โอเคครับไปดูตัวต่อไปกันเลย มาตอนที่กอนซาโลอีโกอินนะครับบวก6อีกแล้วตัวนี้ เฮ้ยบวก6มาเลย อีโกอินนี่ ต้องบอกว่าเคยตีบวก7ติดแล้วแล้วเคยตีบวก8แล้วด้วย แต่ไม่ติด คุยทำไมมา6ทีไปแล้วกัน1 2 3 4 5นะครับ ทีเดียว6แล้วไปครับคอนซาโลอีโกอินบวก6มาดิอีสัส ไม่ได้ใจเลย ไม่ได้ดังใจเลยได้บวก2ครับ ต่อกันที่หมูรูนเวนรูนี่หมูชึกๆนะครับแล้วก็ ยานิกเฟเรล่าการาสโกนะครับ บวก6มาลุยกันเลยครับ เริ่มที่หมูรูน ใช้แต้มด้วย มา หมูรูน EC มา กัปตันเวนรูนี่ เวนลูคี้มาเหอะ ง่ายดายตัวแรกติดแล้วครับในคลิปนี้ <laughs> มาต่อกันที่ การาสโก้แล้วกัน แต้มด้วยมา 69 ล้าน ลุยเลยครับ บวก6จะติดไหมวะเนี่ย ติดบวก5มา มา มา เฮ้ย อ้าว โอ้ อ้าว มีค้างด้วยแป๊บนึง โอ้โห สรุปแตก โอ้แม่ง แต่ติดอย่างน้อยติดตัวนึงก็ยังดีครับ ไปลุยกันต่อเลยครับ มาต่อกันที่ชับปุยครับ ชาริวชับปุย 4+3 ง่ายดายครับ 4+3 ติดอยู่แล้วอ่ะ ขอให้บอก นักเตะไทยเนี่ย มา ไปเลยครับ ชับปุย ฮู้ เรียบร้อย ได้บวก4คืนหรือเปล่าครับ มาได้อีกทีนึง อีกทีนึง ได้ด้วยเว้ย โอเคครับ ก็ <laughs> ได้บวก4คืน ดีใจด้วย ตัวต่อไปครับ เป็นคู่หู BC นะครับ B อีกตัวหนึ่งไม่มานะครับ เป็นเซม่านะครับ ไม่ครบ BBC เลยครับ ก็ลุยกันเลยครับ กาเรตเบลก่อนแล้วกัน เขาบอกว่าให้ใช้ไอเทมด้วยนะ ฉะนั้นก็ติดแน่นอนอยู่แล้วครับ ให้ใช้ไอเทม silver แล้วก็แต้ม ไม่ 100% หรอวะเนี่ย มีสิทธิ์แตกอยู่นะครับ มา พญาวานอน กาเรตเบล ไปครับ มันคงติดอยู่แล้วแหละนะ ค่อยลงอกหน่อยครับ มา ต่อกันที่ เจดโด ปี 10W ทำไมมันถูกอย่างนี้เนี่ย
History is turning into a white-knuckle ride for sure.
อ้าว มา โรนัลโด ให้แต้มด้วยแล้วกัน
Things are going to get
บวก5ครับ
apparently much worse.
บวก 5แม่งแพงเท่ากับเรตเบลบวก3เลย โอ้โห พี่โดกูถูกงี้ได้ไง
We are with the first moments of true human civilization.
มา คริสเตียโน โรนัลโด
But it's not a shame.
ไปครับ CR7 ติดแน่นอน
As it always has.
เจโด เรียบร้อย สวยงาม
So it all went.
ง่ายดายจริง
It will all.
ๆ แล้วก็มาต่อกันที่เพเพ่ครับ บวก6 มา ลุยเลยครับ เพเพ่ พอบคมุก บวก6 มาเบย ชนอีกทีหนึ่งแล้วลุยเลยครับ มา ไปเป้ปอประมุข โอ้โห เรียบร้อยครับ แตกอีกแล้ว อือหือ กูยังแตก แม่งโคตรโหด แล้วก็มาถึง ID สุดท้ายจนได้นะครับ ก็มี2ตัวนี้เลยครับ เป็นมิก้าชูนวลศรีนะครับ แล้วก็สุทธินันท์บวก6ลุยกันเลยแล้วกัน มาเริ่มที่สุทธินันท์ มา ลิ้นพันกันครับ สุทธินันท์ ขอติดสักตัวก็ยังดีนะครับ ใน2ตัวเนี่ย มา บวก6ติดไป โอ้โห ชิบหายยังไม่ติดเลยวะ มาส่งท้ายสวยๆด้วย ชูนวลศรีแล้วกัน เอ้า แต้มไม่พอ โอ้โห นิดเดียว ไม่เป็นไรครับ ไม่จำเป็นแต้มเนี่ย อยู่ที่คนตีครับ มา ปิดท้าย สวยงามหน่อย ลุยเลยครับ ชูนวลศรี มา โอ้ ชิต แม่งแตก2ตัวติดเลยเหรอวะ โอ้โห โอ้โห โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ก็ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย